สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจก้านเจริญยนต์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ก้านเจริญยนต์สาขาหัวเรือนะคะ วันนี้เรามีรถตู้บรรทุกนะคะ มานำเสนอนะคะ วันนี้เป็นรถ Isuzu D-Max ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ราคารถคันนี้นะคะถูกมากนะคะ ราคาของเราจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อนนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ รถคันนี้เป็นรถตู้บรรทุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ รถคันนี้เป็นสีขาวนะคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นตู้ เป็นตู้บรรทุกนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเข้ามาดูได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนแบบว่ากำลังมองหาธุรกิจเล็กๆนะคะ เป็นขนส่งหรืออะไรก็ได้นะคะ ทำทำได้หมดนะคะ เป็นรถบรรทุกนะคะ เป็นตู้บรรทุกค่ะ สวยมากค่ะ ลูกค้าเข้ามาดูได้นะคะ ราคาถูกมากเลยนะคะ